อ่อมปลาดุกบ้านของเราค่ะ อร่อยอร่อยวันนี้ วันนี้เราจะอ่อมปลาดุกกันนะคะ ทุกคน ปลาดุกบ้าน ใส่ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม ต้นหอมเก็บมาจากในสวนแล้วก็ตะไคร้นะคะ ใส่ต้นหอมกับผักชีลาวของเราค่ะ เราจะหั่นตะไคร้นะคะ ทุกคน หั่นตะไคร้ก็จะโขลก หั่นตะไคร้กันนะคะ ก็จะมีตะไคร้ พริก ก็หอมแดง วันนี้เราใส่เป็นพริกแห้งนะคะ ใส่หอมแดงลงไปโขลกรวมกันค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ หรือจะเอาพอหยาบๆก็ได้ อันนี้คือ ตามด้วยกระชาย ตามด้วยกระชายลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงในหม้อเลย ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ อ่อมปลาดุกบ้านของเราค่ะ เราใส่เครื่องลงไปแล้วเราก็ล้างครก อันนี้คือฝีมือปลายจวักนะคะ เปิดไฟเลยค่ะ เราก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้านี่แหละค่ะทุกคน น้ำปลาร้า ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เยอะแซ่บเยอะค่ะ นี่คือวิธีการอ่อมปลาดุกบ้านของเรานะคะ ช่วงที่รอน้ำเดือดนะคะ เราก็หั่นมะเขือ มะเขือม่วง อันนี้คือมะเขือที่อยู่ในสวนของเราค่ะ เราก็จะใส่มะเขือม่วงลงไปด้วยเด้อทุกคน อ่อม ใส่ผักเยอะๆ อ่อมปลาดุกบ้านนะคะ เราไม่ใส่บวบเพราะว่าเราไม่มีบวบนะคะ อันนี้เราใส่เป็นมะเขือยาวสีม่วงที่อยู่ในสวน ตามมะเขือม่วงลงไปด้วยค่ะ เราจะตามด้วยปลาดุกลงไปค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ อ่อมปลาดุกบ้านของเราค่ะ อ่อมแบบบ้านๆค่ะ ใส่ผักเยอะๆ ก็จะมีบางคนเขาก็ใส่บวบเนาะ ของเราไม่มีบวบ เราก็จะใส่มะเขือยาว ใส่ต้นหอม ผักชีลาว เม็ดยอดแมงลักค่ะ ใส่ไปด้วยเด้อ ถ้ามี แต่ของเรามีไม่เยอะก็ใส่ไม่เยอะ เริ่มหอมขึ้นมาแล้วทุกคน ก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ น้ำของเราก็น่าจะได้แล้วนะคะ น้ำก็เริ่มแห้งนิดนึง ปลาก็เริ่มเปื่อย มะเขือก็เริ่มเปื่อย พี่น้อง ขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ หอมค่ะ หอม หอม หอมกลิ่นตะไคร้ ต้นหอม เอ้ย หัวหอม หอมแดง แล้วก็ขิงฉ่าย หอมขิงฉ่ายค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมของขิงฉ่ายโชยมาแล้ว หอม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 นะคะ ชิมรสชาติดูแล้วอร่อยมากค่ะ เราอีกนิดเราก็จะใส่ผักนะคะ ตอนนี้เราเริ่มจะเอาผักมาใส่ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วทุกคน จะได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมลงไปค่ะ ต้นหอมหรือใบหอมของเราค่ะ ใส่หอมลงไปนะคะ อร่อยมากค่ะ รสชาติเราชิมดูแล้วก็อร่อยกลมกล่อมแล้ว เราจะให้น้ำเหลือไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราเป็นอ่อมปลาดุกเนาะ น้ำก็จะขลุกขลิกขลุกขลิกค่ะ อร่อยมากนะคะ ผักของเราก็เลยหอม เราก็ใส่ผักชี ผักชีลาวลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมให้กับอ่อมของเรา อ่อมของเราขาดไม่ได้ก็คือผักชี ภาษาอีสานก็ผักชีลาวนี่แหละค่ะ เอาลงไปเลยนะคะ ส่งกลิ่นหอม อันนี้คือปลายจวักของอ่อมก็คือผักชี ผักชีลาว ภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ ก็จะเรียกว่าผักชีลาวค่ะ โอ้ย หน้าตาก็น่าอร่อยแล้วเด้อทุกคน รสชาติก็กลมกล่อมแล้ว โอเคแล้วนะคะ อ่อมปลาดุกบ้านของเรา เราก็จะตามไปด้วยอีก อันนี้คือผัก ก็จะใส่ยอดแมงลัก ผักอีตู่บ้านเฮาลงไปค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เราก็ปิดไฟเลยนะคะ อ่อมปลาดุกบ้านของเราอร่อยอร่อยค่ะ โอ้ พี่น้อง หอม หอมขิงไส้ หอมผัก หอมมากค่ะ เราก็ให้น้ำขลุกขลิกนะคะทุกคน จะได้แซ่บๆกันค่ะ ให้เป็นน้ำขลุกขลิกแบบนี้ค่ะ อันนี้คืออ่อมปลาดุกบ้านของเรานะคะ ถึงฤดูกาลเนาะ ฤดูกาลของปลาข้าวใหม่ปลามัน ข้าวใหม่ปลามันค่ะ ถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อมปลาดุกบ้านของเฮาค่ะ เสร็จเรียบร้อย